โอเค นี่อยู่กับคู่รักนักวิ่งโคราชนะครับ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy.
สวัสดีค่ะ
น้องวิกับน้องอั๋นเป็นไงบ้างไปวิ่งจอมบึงมาเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อย
อืมมีแต่คนบอกว่าสนามมันง่าย
เหมาะแก่การไปทำเวลา
เพราะ
ใช่ไหมก็มันทางตรงไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะโดน
ทางตรงอย่างเดียวเลย
โดนชงมาแบบนี้เราก็เลยต้องไปลอง
อ๋อแล้ว
เพราะว่าจอมบึงเป็นเขาบอกว่ามันเป็นสนามมาราธอนแรกของเมืองไทยด้วย เป็นเป็นเหมือนงานคลาสสิกงานตำนานของเมืองไทยเราเลยต้องไปลองให้รู้จัก
อืม อืม
สัก full หนึ่ง
อ๋อรอบนี้ไปลงอะไรครับ
รอบนี้ลง full มาราธอนค่ะ
ฟูลเลยคนทั้งคู่เลย
ใช
ครับมา
่
อ๋อ
ทำเหมือนกัน
วิ่งลากกันไหมเนี่ยหรือว่าวิ่งคนละเพจกัน
ผมไปก่อน
ทำเวลาค่ะ
เขาตามไม่ทัน
อ๋อตามไม่ทัน
เขาตามไม่ทัน
<laughs> ต่างคนต่างทำเวลา
ต่างคนต่างทำเวลาตอนนี้อ่าถามถามจากจากวิกจากวิกอ่านเอาอ่านเลยแล้วกัน
ครับ
อ่าน พี บี เท่าไหร่ครับสนามนี้
อ่าสามชั่วโมงยี่สิบห้า
สามชั่วโมงยี่สิบห้าแล้ววิล่ะ
ของวิอ่า chip time สามชั่วโมงสามสิบหก
สามสิบหก
ค่ะ
อืม แล้วเป็นไงบ้างสนามนี้แบบทำเวลาได้ดีไหม
อ่าได้ ได้ได้ดีกว่าที่คาดไว้นิดนึง
ดี
ดีกว่าตั้งห้านาทีตั้งตั้งเป้าแค่สามชั่วโมงครึ่ง
ดีเพราะได้
สามชั่วโมงครึ่ง
ใช่
ใช่สามชั่วโมงยี่สิบห้า
อ๋อ
อันนี้ก็ได้เร็วกว่าสถิติเก่าสิบเอ็ดนาที
สิบเอ็ดนาที
ค่ะ
โอ้ซ้อมมาดี
ของเดิมทำไว้
เอามาดี
ซ้อมมาดี
เดี๋ยวครบพี่มอนให้เครดิตเลย
อ๋อพี่อลิสมอนที่ผ่านมาซ้อมไงบ้างครับมาราธอน
<laughs>
ที่ผ่านมาซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็ก็จะมี intro อ่าสลับกับ tempo ในใน
อ๋อ
ในทั้งสัปดาห์จะจะลอง run ช่วงเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
ใช่
ใช่
เสาร์อาทิตย์ long run นี่กี่โลอ่ะ
ก็ สูงสุดก็สามสิบห้าโลที่เคยลอง
ชีต เกือบเท่าระยะ full เลยนิดนึง
สามสิบสามห้ายี่สิบห้า
อืม
ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ครั้งนี้จะเน้น interval ที่เป็นระยะยาวหน่อยแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคกับที่ซ้อมเหมือนซ้อมกับพี่เนาะแล้วพี่ได้แค่ได้แค่สี่รอบ ตายตอนนั้นเกือบแตกเกือบตาย
ใช่
ซ้อมแม่งโหดโหด
ถ้าเทียบกับ full ครั้งก่อนๆมันจะไปเน้น interval ระยะสั้นแบบสี่ร้อยอะไรอย่างนี้ แต่พอเราลงระยะละระยะยาวเราก็เลย
อ่า
interval ที่มันแบบเป็นระยะที่มันยาวขึ้น แปดร้อยหรือว่า
อืม
fartlek อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้เสื้อ finisher ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ มีหันหลังโชว์ด้วยโอ้ลายมากมีหันหลังโชว์ด้วย
ไม่ได้เอาเหรียญมา
เออ เอาอันนั้นก็เตรียมพร้อมไปถ้าเอาเหรียญมาเออไหนอันนี้ไม่ได้อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างครับ อันนี้เอาจากบีบีเท่าไหร่กัน
วิได้อ่า overall สิบสามค่ะเป็นแล้วก็ได้รางวัลรุ่นอายุ
ชี้
หญิงรุ่น สามสิบถึงสามสิบสี่ ปีค่ะ ที่หนึ่ง
อื้อหื อที่หนึ่งด้วยยินดีด้วยครับ
ที่หนึ่ง นี่ค่ะ
อันละอันละ
ผมว่าโอ้สามสิบสี่รุ่นเนี่ยยูอะ
<laughs>
แต่ขึ้นมารุ่นสามสิบนี่คือแบบโอ้โหมีราคาแรง
โอ้
เออขึ้น
สู้เขาไม่ได้เลย
ขึ้นมารุ่นนี้นี่ยากหน่อย
ยากแข็งโป๊กเลย
แข่งโป๊กอืม
แถมอากาศดีด้วย
อืมอากาศปีนี้เป็นไงดีใช่ไหม
ก็มีแต่คน
สิบเก้าองศาพี่
หนาวกว่าปีก่อน
เชี่ย
อีกค่ะ
อืมเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย
ฉ่ำเลย
ฉ่ำเลยอ่ะพูดถึงโปรแกรมหน้าดีกว่าไปที่งานไปงานไหนต่อ
อ๋ออาทิตย์นี้เลยบุรี
อาทิตย์นี้ค่ะบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
โหต่อสองงานใหญ่
ฟูลมาราธอนเหมือนกัน
มาราธอนมาราธอน
ฮะ สองฟู
สอง full แต่ว่าเราจะต้อง
อืม
save ขาเรา ก็คือจะไปวิ่งแบบชิวๆตามแรงขาไหว
ต่อ อ่า
เพื่อไม่ให้บาดเจ็บนะคะ
อ่าคือตกลงว่ารอบนี้ไปบุรีรัมย์เนี่ยไปเน้นทำเวลาหรือว่าเน้นม่วนจอย
ไป
เน้นม่วนดีกว่า
เข้าร่วม
เขาร่วม ฟังว่าจะเห็นแบบตอนเต้นเต้นลำลำอยู่นะ
<laughs> รอบนี้ เราจะไป dance นะคะรอบนี้
เราไปแดน
อาจจะเห็นเต้นคนเดียวนะเต้นไม่เป็น
ไม่ได้เป็นชายหรือเปล่
<laughs>
เต้นไม่เป็น
าอย่าให้เห็นอืมเต้น
อาจจะเต้นแรงกว่าก็ได้
อืม
ก็เป็นการลองฟูลมาราธอนสองอาทิตย์ติดครั้งแรก
ครั้งแรก
จะได้รู้ว่า มันจะเป็นยังไง ร่างกายเราจะไหวไหม
อ
แต่จะไม่ฝืนค่ะ
ืม ไม่ฝืน
เรากลัวเจ็บระยะยาว
อืมจบงานนี้แล้วมีมี off season ตอนช่วงไหนอ่ะ
ก็
น่าจะ
น่าจะช่วงเริ่ม
เริ่มอากาศเริ่มร้อนนั่นแหละ
หน้าร้อน
อากาศเริ่มร้อนก็จะเอาไปเลยเดือนหนึ่ง
ใช่อาจจะเป็นช่วง
เมษา
เมษาค่ะ
ประมาณนั้น
อ๋อ
ก็จะห้าโลสิบโลอะไรแบบนี้ไป
เน้นสนุกสนุกไป
ใช่ แต่จริงๆก็เริ่มจบบุรีรัมย์ก็จะเริ่ม อ่า พักและพักระยะยาวแล้วค่ะ
อืมโอเค
เพราะว่าเราวิ่งยาวมาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว ตั้งแต่อัลต้ามาราธอน
อือฮึ
เลย
อ๋อแล้วปีที่แล้วไปลง ultra ที่เขาค้อ
ใช่ เขาค้อ
อ๋อใช่ใช่ผมจำได้อยู่ว่า ตอนนั้นครบรอบแต่งงานใช่ไหมไปจับมือกันที่เขาค้อ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรฮันนีมูนฮันนีมูน
ฮันนีมูน
ฮันนีมูน
ฮันนีมูนหนักโพด
เป็นการ <laughs>
เออ
เป็นการฉลองครบรอบแต่งงานโดยการไปวิ่ง ultra กันนะคะ
อืมดูนะครับขาแรงข้างหลังมาเพียบเลยครับ ข้างหลังข้างหลังนู้นอีกนะนี่ข้างหลังนู้นอีกสนามนี้ อืม โอเคเป็นกำลังใจให้